สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนนะคะ วิธีการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันง่ายๆเลยนะคะ โดยการใช้สูตรนะคะที่ตัวเรานะคะได้เรียนมาเองเลยค่ะทุกคน โดยมาเริ่มกันที่สูตรแรกนะคะ สูตรแรกนะคะเขาบอกว่าถ้าฟังก์ชัน f นะคะเท่ากับ c เมื่อ c เป็นค่าคงตัว แล้วอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะคะจะได้เท่ากับศูนย์หรือพูดง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการที่เราดิฟค่าคงที่นะคะ ก็จะได้เท่ากับศูนย์เสมอเลยค่ะ โดยเรามาจะมายกตัวอย่างให้ทุกคนดูกันนะคะ ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่น ฟังก์ชัน f นะคะเท่ากับลบสี่อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะคะเท่ากับศูนย์สักตัวอย่างนะคะทุกคนอีกสักตัวอย่างนะคะก็คือฟังก์ชัน f นะคะเท่ากับสามส่วนสี่อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะคะก็จะได้เท่ากับศูนย์เหมือนกันค่ะ เพราะว่าสามส่วนสี่คือค่าคงตัวค่ะ มาต่อกันในสูตรที่สองกันเลยนะคะทุกคน สูตรที่สองนะคะเขาบอกว่าถ้าฟังก์ชัน f นะคะเท่ากับ x แล้วอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะคะเท่ากับหนึ่งมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะทุกคน ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่น ฟังก์ชัน f นะคะเท่ากับ x ก็ที่เขาบอกมาแล้วตามทฤษฎีนะคะก็คือถ้าฟังก์ชัน f นะคะเท่ากับ x นะคะเลขชี้เลขยกกำลังนะคะเป็นหนึ่งนะคะจะได้เท่ากับหนึ่งเสมอค่ะ อีกสักตัวอย่างนะคะทุกคน อีกตัวอย่างนึงนะคะก็คือฟังก์ชัน f เท่ากับ สามเอ็กซ์ พออยู่ในรูปแบบนี้เลยนะคะ x มันจะยกกำลังหนึ่งนะคะ ตามทฤษฎีนะคะ ตัวแปร x ยกกำลังหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่ง ตรงนี้นะคะก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะหนึ่งมาคูณสามตัวข้างหน้านะคะ ก็จะได้เป็นฟังอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะคะ จะได้เท่ากับสามค่ะ ง่ายๆมากๆเลยนะคะ มาดูข้อมาดูในสูตรต่อไปนะคะ สูตรต่อไปนะคะเขาบอกว่าถ้าฟังก์ชัน x เท่ากับ x ยกกำลัง a เมื่อ a เป็นจำนวนจริงนะคะ แล้วอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะคะเท่ากับ ax ยกกำลัง a ลบหนึ่งหรือง่ายๆเลยนะคะก็คือการที่เรานะคะนำเลขยกกำลังนะคะ มาคูณกับตัวด้านหน้าแล้วก็นำเลขยกกำลังนะคะ ไปลบด้วยหนึ่งฟังแบบนี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะงงนะคะ เราก็จะมายกตัวอย่างนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่น ขอโทษนะคะ ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่น ฟังก์ชัน f นะคะเท่ากับ สองเอ็กซ์ กำลังสี่พออยู่ในรูปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำเลขสี่นะคะที่เป็นเลขยกกำลังอยู่นะคะ มาคูณกับสองตัวด้านหน้าค่ะ แล้วนำสี่ที่เป็นเลขยกกำลังนะคะ ไปลบกับหนึ่งอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะคะ ก็จะได้เท่ากับ แปด x กำลังสามค่ะ เพราะว่าสี่คูณสองจะได้เท่ากับแปด กำลังที่มันเป็นสี่อยู่นะคะ ก็มาลบด้วยหนึ่งก็จะเหลือแค่สามค่ะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ มาข้อต่อมาสูตรต่อไปเลยนะคะ สูตรต่อไปนะคะ เป็นสูตรที่สี่ค่ะ โดยสูตรที่สี่กับสูตรที่ห้านะคะ เราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกันได้ค่ะ เพราะมันจะเป็นการบวกและก็การลบอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ โดยการบวกและการลบนี้นะคะ ก็มันก็จะไม่ได้ยากนะคะ เพราะว่าเราก็จะนำสูตรที่หนึ่งถึงสามที่เราได้เรียนมาเลยนะคะ มาประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ โดยมาดูตัวอย่างกันเลยเลยดีกว่านะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันก็ตามทฤษฎีนะคะ มันก็จะเป็นทฤษฎี ง่ายๆค่ะ เราก็จะมาดูตัวอย่างนะคะ เพื่อความเข้าใจอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ทุกคน ขอโทษในความลิ้นพันนะคะ ทุกคนตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น โดยเราจะมาดู ตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือฟังก์ชัน f นะคะ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามบวก สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง นะคะ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ได้เท่าไหร่มาดูกันเลยนะคะ โดยตัวแรกนะคะ เราก็จะนำสามนะคะ ที่เป็นเลขเลขยกกำลังอยู่นะคะ มาคูณสองด้านหน้า แล้วก็นำเลขยกกำลังที่เป็นสามอยู่นะคะ ไปลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ x มันเป็นยกกำลังหนึ่งอยู่นะคะ มันก็จะได้เป็นหนึ่งค่ะ หนึ่งมาคูณสี่นะคะ ก็จะได้สี่ค่ะ ส่วนลบสองนะคะ ลบสองเป็นค่าคงตัวนะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์ค่ะ โดยข้อนี้นะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะคะ ก็จะได้เป็น หก เอ็กซ์ กำลังสอง บวกกับ สี่ มันก็ไม่ต้องใส่ศูนย์หรือลบศูนย์ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันได้เป็นศูนย์ก็คือศูนย์เลยนะคะ ง่ายใช่ไหมคะทุกคน ง่ายมากค่ะ เราก็จะมาต่อกันในสูตรที่หกเลยนะคะทุกคน โดยสูตรที่หกนะคะ เราจะไม่นำตามทฤษฎีนะคะ แต่เราจะนำสูตรนะคะ ที่ตัวเรานะคะเรียนมาเองเลยนะคะ จะเป็นสูตรที่เราคิดว่าง่ายมากๆนะคะ ในการหานะคะ ก็คือสูตร การ ดิฟ ดิฟนอกนะคะ คูณด้วยดิฟ ในค่ะ เราก็จะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะทุกคน ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่น ฟังก์ชัน f นะคะ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ทั้งหมดนะคะกำลังห้า ดิฟนอกก่อนนะคะ ดิฟนอกก็คือการที่เรานำห้านะคะ มาคูณด้วยด้านหน้านะคะ แล้วก็นำกำลังห้านะคะ ไปลบด้วยหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า คูณด้วย สอง เอ็กซ์ นะคะลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสี่นะคะเพราะห้าลบหนึ่งจะได้เท่ากับสี่นะคะ ก็เอาไปคูณด้วยดิฟในนะคะแล้วก็จะมาดิฟตัวข้างในกันต่อค่ะดิฟข้างในนะคะ x มันเป็นกำลังหนึ่งอยู่ก็จะได้เป็นหนึ่ง หนึ่งมาคูณสองก็จะได้เท่ากับสองนะคะแล้วก็หนึ่งนะคะหนึ่งมันเป็นค่าคงตัวอยู่นะคะหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ค่ะ โดยดิฟในนะคะจะมีค่าเท่ากับ สองค่ะ ก็ จะได้นะคะเป็น อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะคะ จะได้เป็น สิบนะคะ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสี่ค่ะ ทำไมได้แบบนี้นะคะก็คือเราจะนำนะคะ สอง เอ็กซ์ นะคะ ขอโทษค่ะเราจะนำสองนะคะไปคูณด้วยห้าค่ะเพราะว่าสองและห้าคูณกันได้ค่ะเพราะมันไม่ได้ติดตัวแปรอะไรเลยนะคะก็จะได้เป็นสิบคูณด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งยกกำลังสี่ค่ะ ไป สูตรที่เจ็ดกันเลยค่ะทุกคน สูตรที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นการคูณนะคะของอนุพันธ์ของฟังก์ชันค่ะโดยการคูณอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะจะหาได้ง่ายๆเลยนะคะจากสูตรที่เราเรียนเรียน <laughs> ขอโทษค่ะลิ้นพันค่ะที่เราเรียนมาอีกเช่นเคยนะคะก็คือ การนำ หน้านะคะดิฟ ด้วยหลังนะคะ บวกด้วย หลังนะคะดิฟ หน้าค่ะ โดยมันจะง่ายมากเลยนะคะก็คือการ ดิฟก็คือการนำสมบัติจากข้อ จากสูตรที่เราเรียนมาข้างหน้านะคะมาใช้ค่ะ โดยเราจะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะคะ ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่น ฟังก์ชัน f เท่ากับ x นะคะบวกหนึ่งคูณด้วย สอง เอ็กซ์ ตามสูตรเลยนะคะหน้าก็คือ x บวกหนึ่ง คูณด้วยดิฟหลังดิฟหลังนะคะก็คือจะได้เป็นสองค่ะทำไมได้สองนะคะเพราะว่า x กำลังหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่ง หนึ่งมาคูณสองก็จะได้เป็นสองนะคะก็คูณด้วยสองค่ะ แล้วก็มาบวกด้วยล่างนะคะ เออไม่ใช่ล่างค่ะขอโทษค่ะหลังนะคะ หลังก็คือมีค่าเป็น สอง เอ็กซ์ ค่ะ ดิฟคูณด้วยดิฟหน้านะคะดิฟหน้าก็จะได้เป็น หนึ่งค่ะทำไมได้หนึ่งนะคะก็คือ x นะคะยกกำลังหนึ่งจะได้ค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ โดยหนึ่งคือค่าของตัวก็จะมีค่าเป็นศูนย์ค่ะก็จะได้ดิฟหลังดิฟ หน้าเลยนะคะ ก็จะได้แค่หนึ่งนะคะ เราก็จะมาคำนวณเลขกันเลยค่ะ โดยเราจะนำ x นะคะไปคูณสอง หนึ่งไปคูณสอง สอง x ไปคูณหนึ่ง ก็จะได้เป็น สอง x บวกสอง บวกด้วย สอง x นะคะ ก็จะได้เป็น สี่ x บวกสอง อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ในข้อในตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็น สี่ x บวกสอง ค่ะ ไปสูตรที่แปดกันเลยนะคะ สูตรสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อีกฮึบใจเดียวนะคะ ก็จะจบแล้วค่ะทุกคน มาดูต่อกันให้จบเลยค่ะทุกคน โดยสูตรที่แปดนี้นะคะ ก็จะเป็นการหาการหารของอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ โดยเราก็จะไม่นำทฤษฎีมาใช้อีกเช่นเคยค่ะ เราก็จะนำสูตรนะคะที่เราได้เรียนในห้องนะคะมาใช้ค่ะ โดยสูตรที่เราได้เรียนมานะคะก็คือ ล่างนะคะ ดิฟ บนค่ะ ลบด้วยบนนะคะ ดิฟ ล่างค่ะ แล้วก็มาหารด้วยล่างนะคะกำลังสอง โดยเราจะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่น ฟังก์ชัน f เท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองบวกสามนะคะ มาคิดกันเลยค่ะ โดยตามสูตรนะคะบอกเขาบอกไปแล้วนะคะก็คือ ล่างล่างก็คือ x กำลังสองบวกสามนะคะ มาคูณด้วย ดิฟบนนะคะ ดิฟบนก็จะได้ค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ เพราะว่า x ยกกำลังหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งค่ะ แล้วก็หนึ่งเป็นค่าคงตัวนะคะ จะมีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ ก็ดิฟตัวบนแล้วก็จะได้แค่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลบด้วยบนค่ะ บนก็คือ x ลบด้วยหนึ่งนะคะ มาคูณด้วย ดิฟล่างค่ะ เราก็จะมาดิฟตัวล่างกันต่อเลยนะคะ ดิฟตัวล่างนะคะก็คือนำสองนะคะไปคูณด้านหน้า แล้วก็นำเลขชี้เลขยกกำลังที่เป็นสองอยู่ค่ะมาลบด้วยหนึ่ง ส่วนสามนะคะ เป็นค่าคงตัวก็จะได้เท่ากับศูนย์อีกเช่นเคยค่ะ ดิฟตัวล่างแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น สอง x ค่ะทุกคน เราก็จะนำมาหารด้วยตัวล่างนะคะ ล่างก็คือ x กำลังสองบวกสามนะคะ ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ต่อไปนะคะก็ไปคำนวณกันต่อเลยค่ะ โดยคำนวณนะคะก็เอา x กำลังสองมาคูณด้วยหนึ่ง สามคูณด้วยหนึ่ง x นะคะมาคูณด้วย สอง x ลบหนึ่งมาคูณด้วย สอง x ก็จะได้เป็นนะคะ x กำลังสองบวกด้วยสามลบ สอง x กำลังสองบวกด้วย สอง x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสามทั้งหมดกำลังสอง เราก็จะมาคิดเลขกันต่อนะคะ ก็จะได้เป็น ลบ x กำลังสองบวก สอง x บวก สาม ส่วนด้วย x กำลังสองบวก สาม ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ก็สามารถติดอยู่ในรูปแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ ก็ไม่ต้องหาต่อก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบสูตรไปแล้วนะคะทุกคน อาจจะติดขัดนะคะ หรือขัดข้องในการพูดในการสอนบ้างนะคะ แต่ เราก็พยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจให้ได้มากที่สุดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูการสอนของเรานะคะ อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ